สวัสดีครับ มื้อนี้พับกบพบกับอ้ายเดชคนดีคนเดิมครับผมอ้ายเดชสิพาคนดูไปรับชมการแบกผู้สาวในแชทโลก มื้อนี้อ้ายเดชแต่งตัวละครเป็นผู้หญิงนำเด้แบบว่าล่อศัตรูเพื่อที่จะให้เขาแบบว่าดันเข้ามาหาเราเนาะเพราะว่าการเล่นตัวละครผู้หญิงเนี่ยมันแบบว่าเป็นตัวล่อชั้นดีเลย แต่ว่า ท้ายเกมเนี่ยไอเดชเกือบกดออกเกือบแพ้เสียงในหัวเพราะว่ากดดันแห้งเป็นความหวังของทีมเป็นความหวังหมู่บ้านเป็นความหวังของสาวๆมันเลยทำให้ไอเดชกดดัน เกือบกดออกเลยนะครับผมเดี๋ยวเล่ามารับชมกันเลยเนาะครับเนาะว่ามันสิเป็นจังใดทำไมมันถึงเกือบได้กดออกเกือบแพ้เสียงในหัว ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าปืนหลักๆที่ไอเดชใส่ในเกมนี้ก็สิเป็นโทก้อนและก็กอซ่าเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไหนกันหมดอ่ะ
ตีมันอยู่ข้างล่างตีมันอยู่ข้างล่าง เลือดมันเหลือ 80กว่า
หนีเอาเลย ลงมาเติมได้ปะถ้าเล่นไหวนะ
น่าจะได้ขอบคุณครับ เพื่อนมันอยู่ข้างหลังนะพี่ระวังเพื่อนมันขึ้นมาเต็มตี้แล้วพี่
ดาวไปหนึ่ง
ประมาณ60-60เมตรอะเอ้ยกลางเมืองกลางเมือง
ไม่ เลือดลงเลยพี่
หน้าประตูหน้าประตูตัวหนึ่งหน้าประตูตัวหนึ่ง หน้าประตูใหญ่ตัวหนึ่ง
เรื่องพี่โดนเลย
มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
Double kill.
ข้างหน้าเดี๋ยวน้อง
อ้าวตายแล้วตายแล้ว เขายิงแล้ว
Triple kill.
นี่นี่นี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจ็บมากเจ็บมาก
เอาเลยพี่
มากโอเค
เอาวะ
พี่หนูไปดู stream เขามา
Quadra kill.
ทำไมสี่ตัวยัง
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ใช่ใช่
เด็ก
ไม่หมดตี้เลย
ใช่ใช่
อ่ะนี่คือเราอยู่ใน stream
yeah
เอางั้นเราต้องเป็นคนดีเราต้องไม่พูดคำหยาบ
<laughs>
เหลือเลยครับพี่เต็มร้อยเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าโอ้
เอาแบบเต็มระบบเลยครับพี่ อย่าไปต้องไปซัมมะกึกซัมมะกักเราแบบไม่ต้องสร้างภาพพี่
ชอบชอบ
อะไรแบบก่อน
เต็มร้อยนะครับ
อุ้ย
ตามสบายครับผม
เสียพี่เสียดายแบบพี่มาเจอหนูไม่ได้มาเจอเจ้าของไอดีแหมถ้าเจอพี่ฟานนะบันเทิง
นะ เจ้าของไอดีเขาปากแซบเหรอครับ
บันเทิงแน่ ไม่เขาบันเทิงพี่เขาเพ้อเจอ
อ๋อ โหนั่น
เขาพูดไปเรื่อยพี่
เขาน่าจะถามพี่ว่าอยากเป็น content creator ทำไง
อืม
เขาพูดไปเรื่อยพี่เขาพูดทั้งเกมอ่ะเขาพูดไม่หยุดอ่ะ
เขาเพ้อเจอพี่สนใจปะ
ผมชอบนะครับแบบนั้นอ่ะ
ชอบไหมพี่เอาเลยไหม
อืม
เก็บไว้เป็นตัวแบบว่าตัวปั่นประสาทเลยนะพี่เจอใครเลือนๆพี่เอาไอ้คนเนี้ยเจ้าของไอดีเนี่ยไปเลย
ขอบคุณนะ
อืมโอ้โหอย่างนี้ถูกต้องเลยครับอย่างนี้ต้องการเนี่ยครับคนอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องการมาอยู่ในช่องมากเลยคนอย่างเงี้ยเนี่ยไอคนนี้มันปั่นประสาทคนอื่นได้เงี้ยเนี่ยตามหาอยู่พอดีเลย
พี่ได้คอนเทนต์แน่นอนอะเอาเลยพี่ได้คอนเทนต์แน่นอน
มาทันเวลาพอดีเนาะ นี่กำลังตามหาอยู่เลยนะเนี่ย
โอ้ยได้เลยพี่ เอาเลยพี่
ขอของหน่อย
เออ
แต่เขาหลับอยู่ตอนเนี้ย
เขานอนไปแล้วพี่
อืม
จำศีลอยู่พี่
มีคนนะครับมีคน
ได้ครับไปลองไป
มันโดดออกไปแล้วอ่ะ
เอา
เห็นปุ๊บมันก็โดดออกไปเลย
สงสัยมันกลัวนะพี่ออร่าออกไง
อุ้ย
เฮ้ย
มีตัวเฉย
เฮ้ย จังหวะนี้ โอ้พี่จัดไป
จังหวะนี้ช่วยด้วย
พี่
ไปแล้วพี่
เก็บไม่ได้พี่พี่ออกมาพี่ ขอหน่อยพี่ ขอหน่อยพี่อุ้ย
โอ้ยมันยิงจุดชมพูอ่ะผมถอยไม่ได้มันเจ็บอยู่นะยิงได้
โอ้ยโอ้ยอีกไอ้นี่ไอ้นี่
สวยครับ ชุบหน่อย
กูแอคเลย
มีเหรียญไหมมีเหรียญนะ
ปืนผมน่าจะเป็นปืนปลอม
ยังไม่ได้เก็บของนะพี่ลงมาเก็บศพเต็มได้
โอเคครับ
เอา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 
ระวังหน้าเมืองมานะ
เอา เอา เอา
หน้าต่างเกมเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับพี่ไม่ต้องแปลกใจครับ
เฮียเข้าไม่ได้
<laughs> เป็นการ
เฮีย
บริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้วครับหน้าต่างอาจจะชำรุดเล็กน้อยครับ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เป็นอย่างนี้แหละงบประมาณไม่พอครับสงสัยโดนน่าจะโดนกินงบไปเนาะ
เก็บของเดิมได้พี่วะ
จังหวะทำหน้าต่าง
นะโอ้ยพี่บักยังไม่แก้เลย ไม่เอาของมาขายอย่างเดียวเนี่ย
อุ้ยพี่ก็พูดไป เกมเราก็ต้องใช้ตังค์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับพี่
แม่
ไอ้เหี้ยประตูแม่ง
โอ้ยแต่แก้ปัญหาหน่อยก็
ฉาบปูนประตูแม่งยังล้นอะติดประตูอะ
อาจจะเป็นไอ้นี่ครับพี่ เขาเรียกว่าเป็น detail ครับ detail
เฮ้ยเรา อาจจะ ตัวละครเราอาจจะหมูเด้งไปหน่อยอาจจะอ้วนไปหน่อย กินเยอะไปหน่อยช่วงนี้
อ่า ประมาณนั้นเลยครับ
คิดในแง่ดีไหมคิดในแง่ดีไหม
ขอของหน่อย
เฮ้ยข้างหลัง
พี่ครับมีคนอีกแล้ว
โอ้ย
ข้างบนนะบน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 
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยพี่หัวโผล่
ตัวเดียวตัวเดียว
ขอบคุณนะ
พี่พลอยหลุดอีกแล้วเหรอ
ขอของหน่อย
สองตัวว่ะไม่ใช่ตัวเดียว
สองตัวพี่ มันเล็งอ่ะพี่วันเห็นปะ
เห็นนะ
Dominating.
ได้ดิ ไม่ได้อ่ะมุมข้างบนมันติดไอเนี่ย
ไม่ได้เหลี่ยมเหลี่ยม
มันติด hitbox เกมอ่ะ
เออมันเหลี่ยมอะไรวะ เหลี่ยมอะไรมันยิงไม่ได้นะ
พี่ชาย ไอ้ข้างบนนั้นมัน
ใช้ skill ค้นหาได้เลย
ติด hitbox เกมอ่ะ
อีกตี้หนึ่ง
ข้างหลังอ่ะพี่
สวยครับพี่
อุ้ยข้างบนนี้เยอะเลยครับ
กลับมาพี่ก็เห็นว่ามันติด hitbox เกม ตรงนี้ก็โดนอยู่พี่
หรอรอดไหมมีชุบออกได้ไหม
ขอบคุณนะ
รอดพี่รอดรอด
ได้ได้ได้เพราะว่ามันอยู่ข้างบนมันอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
Killing spree.
ข้างบนอยู่บนเขาข้างหลังเลยพี่
โอเค
แต่ว่ามันใช้ไอ้เนี่ยมันใช้ไอ้มุมบั๊กอะ
มุมบังมันเห็นแต่หัว
พี่โดดออกมาได้นะ
เออพี่วันรอออกกันเดียว
โดดมาเล่นกับผมดีกว่า
รอดีดีว่ะ
จริงครับ อยู่นั้นไปมันไม่ค่อยสบายใจครับพี่
ไปเลยพี่ ไม่สบายใจอยู่แล้วครับพี่มันอยู่บนข้างบนเลยนะ
เนาะมันมีมุมมีอะไรเนาะยิงไม่ได้ด้วยเนาะ
เอ้ย hitbox กากเกม
ขอของหน่อย
เกมดีครับเกมดี
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่เกมดีเกมดีรักเกมรักเกมเรารักเกมเรารักเกม
นั่นแหละครับ เกมเราก็ บริการเราก็ ยอดดาวน์โหลดพันล้านพี่
เติม
ใครเออเยอะดาวหลดคนละ
ก็อย่าไปพูดอย่างนั้น
เติมทุกระดับประทับใจอยู่แล้ว
เอาเลยพี่เชื่อมอยู่
ครับผม
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เดี๋ยวเรื่อง
เรียกข้างบนสองนะระวังนะพี่
ถึงหูพี่ใหญ่เราซวยกันนะครับพี่ครับ
เฮ้ยไม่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 
ข้างหน้ามีสองตัวเลยครับพี่
ไม่โดน ข้างบน
แล้วก็ฝาโอ้หลังก็มีครับ
โอ้ยพี่ชายอุ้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 ย
โอ้ยข้างหลัง โอ้ โอ้ย โอ้ย
อุ้ยเราตายกันหมดนะเนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
ไหนอะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยผมออกจากไอ้วอลไม่ได้
พี่ออกเอ้ยเอ้า
ขอบคุณนะ
เจาะให้พี่มันเจาะให้แล้วพี่
เฮ้ยมันมาแล้วเนาะ
ไอวอลไม่มีพี่ ไอวอลไม่มีพี่ไอวอลไม่มีพี่
ขอของหน่อย
มันยิงจากตรงไหนอะพอจะเห็นมันไหม
เฮ้ยมันลง
ไม่รู้
ข้างล่าง
เดี๋ยวผมชุบเบอร์สองแล้วเบอร์สองออกไปนะ
พี่เห็นข้างล่างมาจากข้างล่างอะ
น่าจะ airdrop ครับ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
น่าจะแอร์ล่างพี่ จะผ่าน
เท้าขึ้นแล้วเท้าขึ้น
เฮ้ยเท้าขึ้นอะ
มาแล้วพี่
แล้วเท้าขึ้น
อุ้ยพี่หลัง ตู้
พบศัตรูแล้ว
ตัวนึง
ตัวดาวตัวดาว
สวยสวย
สวยพี่
มีอีกสองตัวครับกำลังเข้าไป
พี่บอลหนูร่วงพี่
มันยัดรถมา
ขับรถเจ็บมากตัวขับรถเจ็บมาก
พี่บอลครบ
อีกตัวหนึ่งนะสองตัวเลย
พี่บอล ตาย
โดนกระทะ
ดาวหนึ่งหนึ่ง
ล้มหนึ่งพี่เหลือตัวเดียวพี่
สวย
ครับ
สวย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 
โอ้ผมโดน
ข้างบน
พบศัตรูแล้ว
สุดยอดเลย แต่ว่า
หมดตี้หมดตี้
สวย
สวยพี่
เอา10 คิวแล้วอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ อย่างนี้ต้องไปกดติดตามเพิ่ม
แต่ไม่มีเหรียญเลย นี่เราคุยกันนี่ยังไม่กดติดตามกันเหรอเนี่ย
ติดตามแล้วเดี๋ยวไปเอาตัวอื่น
ตามอยู่แล้ว
ไปกดอีกรอบ
มาติดตามเพิ่มไง
อ๋อก็จะไปกดอีกรอบ
เฮ้ย อันนั้นมันอันนะพี่ กดอีกรอบมัน unsub เลยนะ
ใช่ผมคิดว่าเราจะจบกันแล้ว คิดว่าเราจะรู้จักกันแค่เกมนี้
โอ้จบแล้วเดี๋ยวไปตามดู
ผมชอบดูอะไรวะพี่เล่นโอไลออน
stream ต่อ
อย่ารู้จักเลยครับเดี๋ยวหนักใจครับพี่
ไม่นะคือ โอ้ยพี่ก็อยากรู้จักเราเลยถ้าพี่รู้จักเราแล้วพี่จะ
ผมชอบพี่กรี๊ดอะเวลาพี่โดนลุมอะผมชอบพี่กรี๊ด
หนักใจเหมือนกัน
มีคนอีกแล้ว
ผมชอบเสียงกรี๊ดพี่ไงแบบโวยวายเงี้ยเวลาโดนลุมอะ
ไว้แบบว่า
เหรอ
<laughs> ตามขึ้นพี่นะ
ประมาณเล่น 100 เกมน่าจะมีตาย ดูแค่ในคลิปน่าจะสบายใจกว่า
โอ้ยอยากเห็นของจริงอะพี่
โอ้ของจริงนี่เลือนยับเลยนะครับ
Killing spree.
ว้ายเอาเลยพี่
หิวเงินด้วยเลือนด้วย ทุกอย่างครบเลยครับ
อ้าว
คืออะไรไม่ดีไม่ดีอยู่ในช่องนี้หมดเลยครับ
เอาเลยพี่ โอ้ยพี่หูครบจบในช่องเดียวอะชอบอะ
คำด่าคำเลื้อนคำอะไรนี่เต็มไปหมด พี่พอจะมีท้ายปืนไหมพี่อุ๊ยอุ๊ย
จัดไปพี่ โอ้ ย
โอ้โหเนี่ย
กำลังยึดคลังแสง
airdrop มีตัวพี่
แย่โดนโง่
อุ๊ยอยู่ในบ้านอ่ะเจ็บมากเลยอ่ะบ้านเขียวอุ๊ยหลังก็มี
พี่ข้างบนพี่ข้างบนพี่ข้างบน airdrop มี
พี่ข้างหลังเรามาพี่
ช่วยด้วยพี่พี่ไอ้ว่าหมดพี่
อยู่ในบ้านพี่ในบ้าน
พี่ พี่หนู
Killing spree.
ไอหมดพี่ ไอหมด
เออแหละหน้าต่างบ้านของฉันนะพี่
ตายป่ะพี่ ไอหมดอ่ะ
โอ้พี่ก็โดนพี่ก็โดน
บ้านสองชั้นมันมีกี่ตัวหนูยิงดาวไป
ตัวเดียวตัวเดียว
ใช้ skill
ตัวหนึ่งละ
สอง
ตัว
ค้นหา
ตัวเดียวเข้า
เดียวพี่
และทำลายเลย
ตู้ก่อนก็ได้เข้าตู้
โอ้ยอยากไปเข้าห้องน้ำอ่ะพี่
โอเค
หึ
ช่วยด้วยอยากไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม บิดเนี่ย
นั่งแอบพี่นั่งแอบ
ไม่แอบไม่ได้พี่เดี๋ยว
อ่านไว้ก่อนพี่อ่านไว้ก่อน
พี่ลงกัน ลงกันมีนะพี่ลงกันมี
ไว้ก่อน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 เล่นก่อน
Killing spree.
ลงกันมีตีหนึ่งเลยพี่โอ้โหกู
โอเคครับ
อาจจะยังอาจจะยัง
ไม่น่า ดาวหนึ่งพี่ลงกัน
สวยครับ ถ้าจะดาวสองละ
เชื่อมไม่ได้
ไม่
Killing
ใจเย็น
ทันมันแอบจริงป่ะ
spree.
อุ้ยพี่บอล
มีเหรียญไหมเหยียบเหรียญให้หนูหน่อย
ข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าเลยผู้หญิง
พี่บอลหนูขาอ่อนวันนี้
ซิมเหยียบซิมมีเหรียญใกล้ๆไหม
เอาเลยพี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเหยียบให้
เชื่อมอยู่เชื่อมอยู่
มีทีมหมด
จะเอ๋
ชูวิลลี่มีสิทธิ์
มีบนหัวสองตัวมันเป็นจุดรวมพลนะพี่
เราครับ
พี่มึงเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้ามองนกพี่
มันไปแล้วไม่ใช่เห
Killing
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอ
spree.
ไปแล้วไปแล้วจุดรวมพล
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้
เดี๋ยวชุบให้
มันยังมีตัวนอกหมอกอีก
น่าจะชุบแล้วพี่
กี่ตัวครับพี่ตัวนอกหมอก
เล่นเลยเลยเลย
หนูเห็นตัวเดียว
เอาเลยเหรอ เอาพี่
โอ้โหไม่ใช่ตัวเดียวโอ้ยเยอะแล้ว
Why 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 why
พี่ครบได้ไหมครบได้นะ เล่นตรงสลิงอะ
เดี๋ยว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 
ขอของหน่อย
ครบถึงอยู่ครบถึงอยู่
ไปเรื่อย
โอ้ยอยู่พี่ครบอยู่
ๆใจไปพี่
ไม่เห็นตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้
Killing
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอ้
spree.
สวย
เจ็บเจ็บเจ็บล้มสองมันชุบกันมันชุบกัน
สวยครับ โอ้แสดงว่ามี3 ตัวเลยเยอะมาก
หลังไอ้วอชุบกันหลังไอ้วอชุบกัน
โอ
ดูอ้ยู่ดูอยู่ดู
ดาวหนึ่ง
ครบไม่ได้
ไม่เป็นไรครับได้แล้ว
ไอ้หลังพี่
หมดเคลียร์
โอ้ยพี่หน้าหมอกเยอะนะ
วงแล้ววงนะวงแรงนะ
ต้องวงแรงใช่ปะ
วงแรงนะเข้าได้นะพี่
บ้านเราเข้าไม่อยู่นะนี่
อุ้ยวง
ไม่อยู่แล้ว
วงจะไม่อยู่ไม่ได้แล้ว
รับหรือยังพี่ มีรถอยู่
โอเค
ไปเลยพี่ พี่
เอ๊ะปืนสลิงไม่มี
รถเร็วๆดิ เอาเลยพี่
หวังว่าเราจะไปถูกทางนะ
นู่นนู่น นู่นนู่นมาเออ ขนอะไรมาเนี่ยคุณบ้า
เราจะรอดไหมพี่
จะรอดรอดหรือเปล่าอะ
เราต้องรอพี่เราต้องรอ
รอดเนาะ เสาสูงผมกลัวมีคนว่ะผมเลี้ยวซ้ายแล้วกัน
รอดสิ
เอ้ยแต่ว่าวงมันไม่ได้อยู่น่าจะไม่มีหรอกมั้ง
เสียงลงเสียงลง
เฮ้ยพี่ติดอะไรไม่รู้
พี่ชิน
sorry
พี่ชิน
ผมตื่นเต้นมาหน่อยครับจังหวะขับรถอะ
เดี๋ยว เรา
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนไหม
โอ้มันได้ร่วงแล้ว
เฮ้ยเท้าขึ้นด้วย
เอาขึ้น
โอ้ยรถเอียงรถเอียงโอ้ยโอ้ย
ไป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 
อย่าล่วงคารถนะอย่าล่วงคารถนะ
ไปเลยไหมไป
อุ้ย3 ตัวเลยพี่เอาตรงนี้เนาะพี่
อุ้ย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 
พี่พี่มันแรง พี่แรงพี่
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
พี่อยู่ข้างเรามีคน ดาวพี่ ตรงนี้พี่หน้าตู้
เจ็บพี่เจ็บโอ้ พี่เล่นเลยมีเชื่อมให้อยู่มีเชื่อมอยู่มีเชื่อมอยู่เล่นเลย
กดเชื่อมมาได้ไหม ให้ผมชุบเพื่อนไม่ได้ ชุบแล้ว
เชื่อมอยู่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 
ใกล้ๆเราตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตัวผู้หญิงตายแล้วล้มแล้วล้มคู่เลย
ลงเติมได้ปะ
ลงได้
Killing spree.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลัง
อุ้ยโดนตรงไหนอ่ะ
บนป้อมบนป้อมบนป้อมตัวหนึ่งบนป้อมกับหลังคาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้วอลไม่มี ไอ้เหรียญไม่มี
ป้อมไหนวะ
บนป้อมกับหลังคา
บนป้อมขวามือไง
ป้อมข้างๆเนี่ย
โอ้ยพี่มันยิงหนู
ใช่ป้อมขวามือกับหลังคา
โอ้พี่มันโหนมาแล้วพี่หลังคาพี่โหนมาแล้วหลังคา
คาร่มเลย
โอเค
โอ้ยมันเอาหนูคาร่มเลยวะ
เฮีย
อุ้ย เกือบ
วงแรงว่ะพี่วงแรงพี่
เกือบเกือบ โอไลออนยิงโขไม่ได้เลย
Killing spree.
ตายตาย
ได้อยู่
พี่หน้าผม ซ้ายซ้ายพี่ซ้ายไอ้วอลไม่มีนะ
มีอีกเหรอ ซ้ายตายไปแล้วนี่บนหลังคา
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้วอลไม่มีแล้ว
ขวาขวา
ตายตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยพี่วิ่งได้ไหม
ขอของหน่อย
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ
โอ้ยเขาเอาไป
ผมไม่มีไอ้วอลดิ
งั้นวิ่งพร้อมกัน
21 คิวแล้วนะเขามันจัดอะเขายิงมันจัดอะเขาเอาไป21คิวแล้วอะ
เนาะ
สนุกจัดอะเกมเนี้ย
ซ้ายมีนะพี่ซ้ายมีนะ
เกมนี้ energy มาจัดอะ
ตื่นเต้นจังเลย
ผมก็ตื่นเต้นนะพี่
เสียงไม่เหมือนคนตื่นเต้นเลยอะ
ตื่นเต้นนั่งเต้นนอนเต้น เข้าข้างหน้าดีกว่าเนาะพี่งั้นตามมา
เอาเลย
พี่มีอะไรไหมในตัวมีของมีอะไรไหม
จัดไป พี่วันโชว์เขาไปพี่โชว์เขาไปแล้วพี่
ไม่มีเลยพี่ ไอตัวลงไหน
ก็เล่นได้
เก็บนะ
ผมกดออกได้ไหมพี่ผมรู้สึกกดดันพี่
เฮ้ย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 
พี่ขวามาจากไหนวะ
ขวาขวาเต้นเต้นเต้น
โอ้ยพี่ไหนวะแล้ว
มันอยู่นอกวงด้วยตัวขวา
ผมมาเข้า airdrop ได้ปะ
อยู่นี่อยู่นี่ไว้อยู่พี่ยืนไว้มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไป
ขวาตายแล้ว
บ้านหน้ายัง
เอา buff เลย
ไป
อยู่
buff เลยครับ
ปั๊บ
เฮ้ยพี่หนาวหนาวว่ะพี่มีอาการหนาวพี่
ใส่ได้เลยพี่ เฮ้ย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 
หนาวหนาว
ใจเย็นใจเย็น
พี่มันยิงพี่โดนพี่
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับมาก่อนเดี๋ยวมากันอย่าเพิ่งดัน
ผมกดออกนะพี่ผมกดออกแล้วนะพี่
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
กดดันพี่กดดัน
พี่อยู่ไหนอะพี่มันอยู่ไหน
ไม่กดดันไม่กดดันชิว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 
เฮ้ยพี่ขวาพี่ขวา
ขวาไหน
ชิวชิวใจเย็น
พี่ขวาขวาขวา
เอ้ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
หินนะขวาหินนะ
เปิดหัวมันจังหวะนี้จังหวะนี้
ตาย
Wipeout.
เรียบร้อยตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายไม่ดันไม่ดันไม่กดไม่กดไม่กด
กดดันว่ะ เต้นเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว
ใจเย็น
เฮ้ย
จังหวะนี้
พี่อยู่ไหน
เจ็บเจ็บ
พี่บอลพี่บอลเจ็บแล้วพี่
ไกลเลยพี่ไกลเลย
เจาะพี่เจาะ
สกายเลยเหรอพี่
ไกลเลยไกล
ไปล่างแล้วไปล่างแล้ว
พี่
ต้นไผ่ต้นไผ่
หัวใจผมจะหยุดเต้น
โดน60เฮ้ยยา
<laughs> มันเต้นเร็วเกินไปพี่มันเต้นเร็วเกินไป
เลยพี่
สวยพี่
ตายเลยนะหัวใจหยุด เครียดเลย อะไรอะเนี่ย
หนึ่ง
ไงสุดหล่อ
เราลงวงฟ้ากันไหม
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
สุดหล่ออยู่อะไรเนี่ย
ได้ครับพี่ได้
อ่ะนำโดดเลยครับ
ดูดูไลฟ์อยู่นะครับดูไลฟ์อยู่นะครับสุดหล่อ
โอเค
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เขาตอบแบบสิ้นหวังมากเลย ก็ดูดูตลอดแต่ว่า
ได้ปืนแล้ว
เฮ้ยมีตัว
ดูไงอะ เสร็จแล้วตัวมาตัวมาเจ็บตัวมาเจ็บ
ดาวหนึ่ง
เอ้ยอยาอยาอยาอย่ามา touching
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
no touching นะ
อย่ามาจุจิ
เอ้ยอย่ามาจี้ใจ
จุ
อย่ามาจี้ใจ
จุตาลาละ
ว้าย
พี่บอลดาว
ไม่มี
พี่ดาวคู่โอเคโอเค
พี่บอล
เฮ้ย
พี่บอล
ได้พี่
เอ้ยลูกซอง จะเอาจริง
ครับมาที่
สวย
เฮ้ยเวอร์เวอร์
ยิงแบบ
ขอบคุณนะ
เป็นทีมมาก
stream delay ขนาดไหนอยากรู้ไหม
ทีมเวิร์กสุดๆ
มี
ให้เท้าขึ้นอ่ะมันมาแน่เลย
เท้าขึ้นเท้าขึ้น
ไม่อีกแล้ว
มันมาล้วงเราแน่
ไม่รู้ตรงไหน
เออมีตัว
เลย
เนี่ยข้างหน้านี่
โดนไป50ตัวมา
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยข้างนอกมี
เฮ้ยพี่ข้างบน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 ตัวนึง
ข้างนอก มีเยอะมาก
ข้างนอกดาวหนึ่ง
ตรงชั้นข้างบนอะชั้นบนชั้นบนสุดหลังคา
Double kill.
ไม่เจอนะ
ตัวหนึ่ง
น่าจะลงแล้วมั้งหลังคา
ตรงชัก
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
นี่ ตัวมา
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยพี่มายังไงเนี่ย
จะดาวจะดาวจะดาว
อุ้ยผมดาวว่ะ
สวยสวยสวย
ชุบเลยร้อยเลยไปเลยพี่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น
แจ๋วมาก มัน
ต่อเลยพี่
มีซองใหม่ โคตรถึกเลยนะตัวบนเล่น skill EP ด้วย
เราก็มีพี่อีพี
อุ้ย
ใช่เราก็มีพี่เราได้อยู่
แล้วทำไมรู้ตั้งแต่อยู่บนฟ้าได้วะเนี่ย จะไปเก่งไปอะไรซะแล้ว
มันโป โอ้ย
พี่มีของ
หัวติด
ติดอะไรวะ
ติดไอ้วอพี่
เท้าขึ้นเท้าขึ้น อยู่ข้างล่างเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
โชว์เลยไหมจังเลย
ชั้นสองเหรอ ชั้นไหนอะ
ชั้นล่างสุดพี่ล่างสุด
โอเคพี่ลงอยู่พี่ลงอยู่
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
พี่ลงแล้วพี่ลงแล้ว อีกตัวไปไหนอะ
เฮ้ยข้างบนพี่
นี่ไงตัวข้างล่างตัวข้างล่าง
พี่หลังคาหลังคาหลังคามาอยู่มุม มันอยู่มุมบนอ่ะ
พี่จุ๊บก่อนพี่จุ๊บก่อน
Triple kill. ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โหมันโดดลงไปข้างบนหลังคาเนี่ย
พี่จุ๊บ 600นะน้อง
ได้เงินซื้อ item
โอเคพี่
Quadra kill.
จะดาวจะดาวจะดาว
ฝั่งนู้นเขาเจอคนอยู่
สวยมีตัว ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
โอ้ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ปีหนึ่งเลยพี่มันดีดมาเนี่ย
โอเคเดี๋ยวชุบให้ แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงพี่จะไปหา ชิบหายแล้วมันรู้ตำแหน่งอ่ะมันจะตามมาปะเนี่ย ระวังด้วยนะพี่เผื่อมันตีไป
เหยียบเหรียญได้ปะ อาทิตย์
เดี๋ยวยับให้เลยครับให้
เหยียบไม่ได้ก็ออกไปก่อนนะ
เจ๊เขาหายไปไหนแล้วนะตรงนั้นเยอะเหรอ
เยอะเยอะเยอะ
ครับพี่มันดีดมาจากเอ้ยมันดีดขึ้นไปอีกแล้วพี่ดีดขึ้นไปแล้ว
ดีขึ้นมา
ดีดขึ้น
ขึ้นมา
หอดูดาวใช่ไหม
มาหาพี่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแท่นสูงปะหอสูงอะซ้ายอะ
อยู่ตรงจุดเดือดอะตรงจุดเดือดตรงเนี้ย
ตัวหนึ่ง
โอเคเจอแล้ว
ข้างหน้าเราตัวหนึ่ง เอาเลยพี่
ดาว
ดีดเลยพี่ดีด
เอาเลยพี่
ดีดเลยดีดดีดเลย
ไปชุบอีกคนนึงก่อนดีกว่า
พี่ว่าไงผมว่างั้น
ชุบได้พี่พี่เล่นเลยพี่
เฮ้ยแป๊บนึง
ชุบเลย น้องชุบได้อยู่
โอ้ย
ไม่คือยังไงเล่นตรงนี้มันตายอยู่แล้วไงก็เลยจะชุบให้เมื่อกี้
เฮ้ยมันมา มันมาพี่
พลอยมีตัวป่ะพลอย
Unstoppable.
ไม่มีพี่บอลตรงนี้มีซองใหม่นะ
เนี่ย
ศพเยอะมากเลย
มีตัว
มาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเอาขึ้นแล้ว
เฮ้ยเหยียบเหรียญนะ
ข้างในข้างในชั้นบนปะเสียงเหมือนอยู่บน
เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ไป
เอาเลยพี่ดูให้อยู่เชื่อมมีไอ้นี่ละมีฉีดละ
ไปข้างบนไหม เราลองเดินไปสำรวจข้างบนน่าจะเจอนะ
ชั้นสามป้าเหลืองขาว
พี่เดี๋ยวผมอัพบัฟเกาะไปให้
หลังคาพี่
แป๊บหนึ่งซ่อมเกาะก่อน
ไม่ผมอัพไปแล้ว ซื้อบัฟไปแล้ว
ขึ้นมาละ ดาว
อุ้ยเรียบร้อย หมอกบินกลาง
Rampage.
เดี๋ยวผมไปซื้อโดนเปิดดูมันดีกว่า
คาจะ
อุ๊ยมาเยอะ มันคนละตี้กันอะ
ขวาพี่
มันตั้งไอวอลโอเค
เห็นแล้วพี่ขวา ขวาอยู่ล้วนอ่ะ ล้มล้มล้ม
ศัตรูล้มอยู่
ตรงนี้ล้มแต่
รั้วลมใช่ไหม
ตรงนี้
มันเหมือนมันใช่แต่เหมือนมันยิงตัวข้างบนเนี่ยไม่รู้
ใช่ใช่ใช่
ไม่พลอยเจอกระเป๋าไหมพลอย
อ๋อตายแล้วตัวข้างบนตายแล้วตัวข้างบนเป็นศพแล้ว
โอเคโอเค
ไม่เจอ
กระเป๋าไปไหนวะ
สวย
ชอบไว้เล่นกับคนคอเกมอย่างนี้
ไม่เหลือ
เหมือนจะเคลียร์
สุ่มแชทโลกมีแต่ใบ
เหรอนี่ก็เจอเหมือนกันนี่ก็เพิ่งมาเจอกันนี่แหละ
ไม่ถือว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต
เนาะ
เราอาจจะได้เล่นด้วยกันอีก
สุชะตานำพาเรามาพบเจอ
<laughs>
เป็นเพลง
ดีนะไม่พารั่ว
พี่บอลรถมา
น่าจะรั่วไปแล้วไม่น่าจะไม่พารั่ว
เล่นหลังพี่พลอยแล้ว
พี่บอลนี่ไงกระเป๋าสามอยู่นี่
หน้าพี่เล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ทำไงอะ
โอ้ยขอพี่บอลโอเค
มี400พี่ชุบไม่ได้
พี่บอลเนี่ยในโกดังมีอีกนะตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
เยอะไหมได้กดดูไหมครับ
เยอะพี่เยอะ
กี่ตัว ต้องแจ้งจำนวนอ่ะเราต้องเข้าวงอ่ะ
เออ มันคนละ
เอา
เออ
ที่กันอ่ะพี่
ไม่ได้
โอเค
มันไม่ได้รวมอ่ะพี่มันโกดังประมาณสามตัวแล้วก็แยกอีกมาอีกตัวนึง
งั้นเราออกซ้ายดิ มาพี่มาให้เชื่อมหน่อย
โกดังประมาณสองสามตัวพี่ขวา
แยกรถละ
โอ้ยกูจะอ้วกละ แค่พูดมากแต่
ไป
มันจุกอยู่ตรงคอ รถคอสเพย์ไปแบบ
อืม
รถคันนี้อีกแล้วเว้ย
เหมาะกับกัน
รถพาแชมป์
อาแชมป์เหรอเก็บเมื่อกี้ทุลักทุเลมาก
พี่ไปแท่นดีดไหม แล้วพี่โดดเข้าไปเหยียบเหรียญในอูเรือ
ได้เลย
เดี๋ยวผมจะไปอันนี้โดดเลย เดี๋ยวจะไปเหยียบเหรียญหน้าเมืองให้
โอ้ เอาได้เลย
พี่โดดไปเหยียบตรงโกดังอ่ะ เขาน่าจะชุบกันได้อยู่เดี๋ยวผมเหยียบตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมเหยียบกลางเมืองต่อ
ได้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 
แล้วก็พี่ก็เหยียบตรงหลังโกดัง
เขาเป็นวงเป็นงานอะพี่แล้วตอนเราเล่นจริงๆเราไม่เห็นเป็นงี้บ้างนี่พี่วัน ทำไมเราติดเล่นแต่ตอนเล่นตอนนี้อะพี่
ธรรมดา พี่บอกซ้ายไปขวาคน
มี400อะพี่ อุ้ยอุ้ยวงแดง
เหลือร้อยเดียว ร้อยเดียวลงแรง
เอาบัฟนอกโซนให้หน่อยดิ
ต้องรอลงพื้นกันพี่
โอเค
อยากได้เงินซื้อไอเทม
พี่เนินน่าจะเปลี่ยนได้อยู่
ไป
ได้ได้ เข้าเลยพี่ มีเชื่อมอยู่น่าจะอยู่ได้สักพักหนึ่งแบบไม่ต้องผันยา เพราะเลือดมันไม่ค่อยลดแต่ถ้าเกิดว่าใช้เชื่อมมีบัฟนอกวง
ห้องสี่มีตัว
พี่ลงสีมีเยอะมากหนูแต่หนูลงมาถึงแล้วอ่ะ
เรา
ทำไมเดี๋ยวนะทำไมรถมันดูช้าจังพี่
หาที่แอบไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปช่วย น่าจะไหวอยู่
ต้องมารวมมาต้อง
พี่ทำไมรถเรามันดูช้าจังพี่
นั่นน่ะสิใจเรามันอาจจะร้อนหรือเปล่า
พี่ทิ้งไอ้ไม้ข้างหลังนี้ได้ไหมพี่ทิ้งไม้ข้างหลังลงไปเลยได้ไหมมันน่าจะหนักไม้ข้างหลังเนี่ย
เหรอเออเนาะ
เออพี่ทิ้งประทัดอันเบลเลอร์เทอร์ของพี่ออกไปเลย
เดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวจะตัดออกให้นะ
ถ้าทำได้อะ
เฮ้ยนี่ไง คันนี้เร็วแน่นอน
เฮ้ย จัดไปพี่ ซิ่งเลยโตเกียวดิฟ
ตามาตานาปาเตโนตามาตามาตาเตโนตามาตาตา
ตึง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  กูชอบ
ไฮไลท์อยู่
ใช่ไหมเพลงนี้ปะ
โดนเส้น โดนเส้น
โตเกียวดิ มาพร้อมยัง
อุ้ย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 วงแรงวงแรง
โอ้โหอย่าบอกนะว่ามาตายหน้าวงอะ
ไม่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 ตายไม่ตายไม่ตาย
รอฮิวหน่อยรอฮิว
ไม่ตายนะ
มีฉีดอยู่
โอเค
แม่ใจเย็นแม่
นะครับดูให้ก่อน
มีพี่มี
มีตรงไหน
แม่มีโอลิเวียอยู่ได้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ไอ้นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างบนนี้เลย
นี่
พี่บอล
สลิง
เออหลังก็มีนะเอา
พี่บอลข้างพี่บอลข้างข้างในโกดังด้วย
นี่เอาตัวนี้ก่อนตัวผู้หญิง
เอาเลยสัตว์ป้าแกหน่อย นะ
โอ้ย เจ็บ
เหลือหน้าตู้อะพี่หน้าตู้
พี่
Killing spree.
โอ้มันออกไปชุบฝั่งนู้นอะ
ได้อยู่ได้อยู่มันจะเข้ามันจะเข้า
หน้าตู้ ขวาวิ่งเข้า
ร้อยดิสวย
ล่วงล่วงล่วง โอ้ยมีปืนที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ
เราออกไปชุบได้นะมีใครจะออกไปชุบปะ
อันนึงนะพี่รีบัส
นี่มีให้ 400อ่ะถ้าใครอยากไป ถ้าใครรักเพื่อน
เว้นเลยก็ได้
อ่ะพี่บอล
<laughs> พี่บอลรักหนูเหรอ
อุ้ยอุ้ย
พี่บอลพี่บอลรักพี่พลอยหรือเปล่า
วงแรงกว่าน้อง
ถ้าเป็นตุ้ยนี่คือตุ้ยโดดไปแล้วนะ
เออตุ้ยออกมาแล้วพี่
<laughs>
ใช่พี่ไม่ใช่พี่
พี่บอล งั้นพี่ทิ้งมาพี่หนูเอาแบบอัพอัพ
อะไรไอ้ยพี่ก็เหลือช่องหนึ่ง
เอาละเอาพี่เอาเลย เอ้ยตัวลงใหม่ตัวลงใหม่
ข้างในลงข้างในลง
โอเค
ตัวลงใหม่ตัวลงใหม่ลงไหมลงไหม
นี่นะ
มันลงไหมมันลงไหมข้างล่าง
เปลี่ยน นอกโซนออกเลยเขียน
ข้างล่างมัน
ดาวดาว
เอาพี่สวย
เอาบันนอกโซนออกเลย
Killing spree.
เราจะขึ้นสะพานกันไหม
อะไรเลย เอออยู่ ขึ้นได้อะพี่ เฮ้ย
ไอ้วอล
คิดว่าได้นะ
ไปพี่
มาเลย
เฮ้ย
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ด้านหนึ่งด้านหนึ่งขวามือ
รับแล้วรับแล้ว
Killing spree.
ปลาเขียวได้ไหม
มีอีกปะ
มีหลังไอ้บอ มีปลาเขียวปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พบศัตรูแล้ว
บ้านเขียวมีนะพี่บ้านเขียวมีนะระวัง
มาแล้วมาแล้ว
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวตามไป
ตัวตายตัวตายล่วงล่วงล่วง
บ้านเขียว
สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ตัววะ
แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งเนี้ยเหมือนมี
น่ะวิ่งแล้วน่ะ
นี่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 วิ่งแล้ว เออเออวงวง
เฮ้ยเจ็บมากโดนไป3 เม็ด
ต้องไปโดด ถ้าโดดต้องไปโดดฝั่งโน้นนะแม่โจน
ใช่ใช่ใช่
โดดมารอฮิวได้นะ
โอเค
มีฉีดเดี๋ยวพี่โดดไปก่อนเลย
โอเค
พี่โดดมาเลยพี่โดดมาเลย
ไม่ตายหรอกพี่
ปั๊บ
ขอบคุณนะ
ดูแลดีทุกระดับประทับ
ข้างหน้าพี่
เรา
ใจ
ข้างหน้า
ไปบ้านเขียวเลยดีกว่า
อย่าลืมบท5
ก้อนหินนะ
ดาวให้ด้วย ซัพพอร์ตดีเด่น
เออ มันยิงตรงไหนวะตรงก้อนหินอะ
ขวาเราหายไปไหนแล้วเนาะที่เรายิง
ในบ้านวะพี่
ไม่รู้
นี่ไงวันนั้น
ไอ้หลังพี่หลังเข้าพี่หลังเข้า
หลังหินวะ
พบศัตรูแล้ว
พี่หลังหลุด
Team Wipeout.
ตายตายตาย
นี่ไอหลังหิน
ไปดิ
หลังหินหน้าเราเนี่ย
หลังตายยังพี่
ตายแล้ว
โอเค
อุ้ย ตัวไหนอะ
มีขวาลึกอะทิศ120อะ
ต้องไปหลังเขา
ต้องรอไปก่อนอะ ขวาน่าจะต้องขยับก่อนเราอะ
บนบ้านน่าจะเยอะ
อย่าโดนขวายิงดาวก็พอ
เราเล่นขวาเราเอาตัวขวาวงมันไปซ้ายอะดิ
ซ้ายหลังสองซ้าย
เราใกล้อยู่เราใกล้วงกว่าขวา
ขวามันต้องมาก่อนไม่งั้นมันก็ต้องอ้อมไปเจอตัวฝั่งซ้ายเรา
อืม ใช่ต้องให้มันลงเนินไปนู่นอะ
อุ้ย ยิงอะไรเนี่ย มันน่าจะลง
ซินโยกแล้วไป
เนี่ยเห็นหินซ้ายมือเราไหมน่าจะอยู่ในวงแล้วนะ
ขออนุญาต
ขวาโยกไปแล้วพี่ขวาโยกไปแล้วนะ
ไปตรงนั้น
โอเค
ขวาโยกขึ้นบ้านนะ
ขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นไอวอล
ดาวหนึ่งเห็นไหมข้างกำแพงซ้ำหน่อย
สวย
Killing spree.
เราโยกซ้ายนะ
ซ้ายซ้าย
ไปกันดีกว่า
มันน่าจะมีตัวเข้าชาร์จบ้านอยู่เอ้ยมีตัวเล่นตัวหนึ่งนะ
เราเข้าฟรีเราเข้าฟรี
เหลือ 3ตัวแล้ว
เราเข้าฟรี เฮ้ยเราเก็บสามเลยไหมพี่
เหลี่ยมบักนะเหลี่ยมบัก
มันอยู่บนบ้านกัน
หมดแล้วหมดแล้วโดนแล้ว
ลงมา
โดดไปลงมาแล้ว
สองตัวลง
แล้วลงมา
เดี๋ยวน้องรอคบไกลนะเดี๋ยวพี่เล่นใกล้ให้
เข้า ได้พี่ได้ได้ได้
ติดนอกวงนั่นน่ะพี่มันติดรั้วมันหน่อย
มันติดนอกวงพี่
ใช่ใช่ใช่น่าจะที่หนึ่ง
ตายหนึ่ง
Killing spree.
สวย
เหลืออีกหนึ่ง
เหลือสองเอ้ยเหลือหนึ่งเออใช่
ปัญญาอยู่
นี่ไง
ใช่เอ
อ้าว ของมันล้มอยู่หรือเปล่า
มันไม่ได้อยู่ในวง
ตาย
เย้
เย้เฮ้ยเว้ยที่หนึ่งเลย
คลิปวิดีโอในมือนี้ก็จบไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อใครชื่นชอบกะคือเก่าล่ะครับผมกดไลค์เนาะแล้วกดแชร์ออกไปปั๊บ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 แล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไอเดขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย